รีวิวโลชั่นตัวหอมถูกและดีจากเซเว่นนะครับ ใครอยากตัวหอมอย่าพลาดในคลิปนี้นะครับ สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ กลับมาพบกับน้องโก้กันอีกแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับน้องโก้จะมารวบรวมไอเทมโลชั่นตัวหอม ถูกและดีจากทั้งเซเว่นแล้วก็วัตสันให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับ นั่นคือเจ้าสี่ซองสี่ไอเทมที่อยู่ในมือน้องโก้นี้เลยนะครับ ในคลิปนี้นะครับน้องโก้จะมารวบรวมให้ฟังว่าตัวไหนดีตัวไหนเด็ดอย่างไร ใครอยากตัวหอมในราคาถูกและดีไม่เกิน หกสิบ บาท อย่าพลาดในคลิปนี้นะครับ แต่ก่อนจะไปชมก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับเอาละครับเรามาเริ่มต้นกันที่ซองแรกกันเลยดีกว่านะครับน้องโก้ขอเริ่มตั้งแต่ตัวที่ได้มาก่อนเลยนะครับเป็นตัวแรกที่น้องโก้ได้รู้จักกับโลชั่นน้ำหอมเลยนะครับนั่นคือเจ้า moona house ซองนี้นั่นเองนะครับสำหรับซองนี้นะครับเขามีชื่อว่า moona house White Perfume Lotion Secret Love นั่นเองครับสำหรับเนื้อโลชั่นของเขานะครับจะเป็นเนื้อโลชั่นแบบนี้ครับคุณผู้ชมมีสีขาวๆนะครับแต่มีความบางเบาแล้วก็เกลี่ยได้ง่ายมากๆนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับเขาบอกว่ามันเป็นโลชั่นที่เนื้อบางเบานะครับซึมลงสู่ผิวได้อย่างรวดเร็วมีวิตามินซีนะครับมีกลูตาไทโอนแล้วก็ยังมีคอลลาเจนสามารถบำรุงผิวของเรานะครับให้มีความชุ่มชื้นแล้วก็ดูสว่างดูกระจ่างใสแล้วก็กลิ่นน้ำหอมของเขานะครับจะเป็นกลิ่นที่ออกแนวน้ำยาปรับผ้านุ่มนิดนึงนะครับในความคิดส่วนตัวของน้องโก้นะครับน้องโก้รู้สึกว่ามันเป็นกลิ่นน้ำยาปรับผ้านุ่มที่มีความหอมมีความหวานอมเปรี้ยวนิดนึงกลิ่นน่ารักมากๆนะครับใครที่เป็นคนที่ชอบกลิ่นดอกไม้หอมๆน่ารักน่ารักนะครับน้องโก้แนะนำว่าต้องลองเจ้าซองนี้เลยนะครับสามารถใช้ได้อย่างดีมากๆซองถัดมานะครับซองนี้ก็เป็นอีกซองนึงนะครับที่ติดกระเป๋าน้องโก้สมัยก่อนเหมือนกันนะครับแต่ตอนนี้ก็รู้สึกว่ากลับมาใช้อีกนะครับเพราะว่าด้วยความที่กลิ่นนะครับมันติดตัวแล้วมันก็ฟุ้งกระจายได้แบบดีมากๆนะครับพี่ต่ายและบิ่มมาแชร์เองก็บอกว่าซองนี้ใช้ดีจริงๆแล้วก็ชอบเหมือนกันเลยนะครับนั่นคือเจ้าตัว BK ตัวนี้มีชื่อว่า bk All Day Glow Perfume Body Lotion นั่นเองครับสำหรับเนื้อโลชั่นของเขานะครับก็จะเป็นเนื้อโลชั่นสีออกมุกๆครับคุณผู้ชมภายในเนื้อโลชั่นนะครับเขาบอกว่ามันมีเจ้าตัวประกาย shimmer นะครับสามารถปรับผิวให้ดูสว่างขึ้นดู glow ขึ้นประมาณนี้นะครับแต่เวลาเราเกลี่ยแล้วนะครับเนื้อโลชั่นตัวนี้ก็บางเบามากๆเหมือนกันนะครับแล้วก็ซึมลงสู่ผิวได้อย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็กลิ่นฟุ้งกระจายมากๆพอสมควรเลยเจ้าตัวนี้นะครับเขาก็บอกว่าเป็นโลชั่นที่สามารถช่วยบำรุงผิวนะครับให้ดูสว่างดูกระจ่างใสนะครับแล้วก็อย่างที่บอกคือมันจะมีประกาย shimmer ประกาย glitter อะไรพวกนี้นะครับสามารถช่วยปรับผิวเนี่ยให้ดู glow ดูสว่างขึ้นนะครับน้องโก้ว่าสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับที่น้องโก้ชอบก็คือในเรื่องของกลิ่นนะครับแล้วก็เจ้าตัวเนื้อโลชั่นที่มันบางเบาซึมลงสู่ผิวได้รวดเร็วนะครับกลิ่นเนี่ยก็ฟุ้งกระจายแล้วก็หอมติดตัวดีมากๆตัวนี้นะครับน้องโก้รู้สึกว่ามันจะติดตัวที่สุดในทุกกลิ่นที่น้องโก้ใช้มาเลยนะครับติดตัวประมาณ สี่ สี่ถึงห้า ชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับซองถัดมาสำหรับซองที่ สาม นี้นะครับต้องกลายเป็นไอเทมที่ติดตัวน้องโก้อยู่เป็นประจำนะครับแล้วก็รู้สึกว่ามันเหมาะกับแสงแดดช่วงนี้มากๆนะครับเพราะว่าเขาเป็นครีมกันแดดด้วยแล้วก็เป็น บี บี โลชั่นด้วยนั่นเองนะครับนั่นคือเจ้าตัว บี บี โลชั่นตัวหอมแตงโมตัวนี้จากจุฬาเฮิร์บนั่นเองนะครับเขามีชื่อว่าจุฬาเฮิร์บ Watermelon บี บี Body Lotion มีค่า เอส พี เอฟ สามสิบ พี เอ อยู่ที่ สาม บวกครับสำหรับเนื้อโลชั่นของเขานะครับจะเป็นเนื้อโลชั่นสีออกชมพูอ่อนๆนะครับมีความขาวนิดๆนะครับแล้วเวลาเกลี่ยเนี่ยสามารถเกลี่ยได้ง่ายนะครับอย่างที่บอกว่าเจ้าตัวนี้นะครับเขามีการผสมเจ้าตัว บี บี ครีมมาด้วยมันจึงช่วยปรับผิวของเรานะครับให้ดูสว่างขึ้นดูกระจ่างใสขึ้นทันทีหลังจากทาเลยนะครับสำหรับตัวโนโก้นะครับมองว่าเจ้าตัวนี้นะครับมันเป็นเนื้อโลชั่นที่ดีมากๆคือมันบางเบามันเกลี่ยได้ง่ายแล้วก็ไม่เหนียวหนาที่สำคัญคือมันไม่เป็นคราบครับคุณผู้ชมอย่างที่บอกนะครับเจ้าตัวนี้นะครับเขามีทั้ง บี บี อยู่ในตัวนะครับแล้วก็ยังมีครีมกันแดดอยู่ในตัวที่ค่า เอส พี เอฟ สามสิบ เวลาที่น้องโก้พกออกไปข้างนอกนะครับมันจึงช่วยในเรื่องของการปกป้องผิวจากรังสี ยู วี ได้อย่างดีมากๆอย่างน้อยก็รู้สึกว่าเราสบายใจมากขึ้นนะครับในการที่จะทา บี บี ไปด้วยแล้วก็มีกันแดดร่วมด้วยนั่นเองครับซองสุดท้ายนะครับต่อมาเรามาดูกันที่ซองที่หาซื้อได้จากวัตสันนะครับนอกเซเว่นกันดูบ้างนะครับนั่นคือเจ้าซองนี้เลยจาก serene นะครับสำหรับซองนี้นะครับเขามีชื่อว่า Selene Love Story Perfume Body Lotion เป็นกลิ่น Sweet Parade ครับสำหรับเนื้อโลชั่นนะครับของเจ้า serene ซองนี้นะครับจะมีความบางเบาคล้ายๆกับซองแรกจาก moona house เลยนะครับเนื้อตัวนี้นะครับจะมีความบางเบาเกลี่ยได้ง่ายซึมได้เร็วนะครับแล้วก็ไม่เหนียวไม่หนารู้สึกว่าสบายผิวมากๆที่สำคัญคือให้ความชุ่มชื้นกับผิวได้ดีมากๆเลยทีเดียวนะครับสำหรับซองนี้ส่วนในเรื่องของกลิ่นนะครับมันอาจจะไม่ได้เป็นกลิ่นที่เอะอะปะเทิงขนาดนั้นนะครับคือเป็นกลิ่นที่ต้องดมใกล้ๆอะครับผู้ชมมันถึงจะได้กลิ่นนะครับว่าเออมีความหอมมีความหวานนะครับอมเปรี้ยวนิดนึงนะครับกลิ่นไม่ได้เลี่ยนแล้วก็ไม่ได้ฟุ้งกระจายนะครับเหมือนกับสามไอเทมที่น้องโก้รีวิวมาแล้วอย่างที่บอกนะครับและนี่นะครับก็คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับโลชั่นตัวหอมที่น้องโก้มารีวิวมาแชร์ให้คุณผู้ชมได้ทราบกันในวันนี้นะครับสำหรับทั้งสี่ไอเทมสี่ซองนี้นะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวน้องโก้จะทิ้งชื่อรายละเอียดราคาแล้วก็พิกัดนะครับที่สั่งซื้อไว้ที่ด้านล่างนะครับคุณผู้ชมลองเข้าไปดูนะครับที่ information box กันแล้วกันนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับน้องโก้หวังว่าคุณผู้ชมน่าจะชอบแล้วก็น่าจะได้รับประโยชน์กันมากๆนะครับถ้าใครนะครับอยากให้น้องโก้เอาไอเทมเด็ดๆนะครับไอเทมอะไรครีมสกินแคร์อะไรนะครับมารีวิวมาแชร์ก็คอมเมนต์บอกน้องโก้ได้ที่ด้านล่างนะครับหรือว่าใครที่มีปัญหาในเรื่องของการดูแลผิวนะครับเกี่ยวกับสกินแคร์ก็แชร์ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับในคลิปนี้น้องโก้ไปแล้วครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ บ๊ายบาย